นี่เนาะโอ้ลูกหน่วยสีงามๆเลยเนาะมักมักมันเนาะโอ้หน่วยงามๆพี่น้องเอ้ยเป็นตากินเป็นตาแบเนาะหน่วยแบบนี้ก็กินได้เนาะเป็นตานซอออนมักมันเนาะนี่เนาะเป็นตากินเป็นตากินเป็นตาแสบมักมันของเฮา สบายดีพี่น้องสบายดีพี่น้องเอฟซีทุกคนเด้อทั้งฝั่งไทยฝั่งเาาและต่างประเทศต้นแรงมื่อนี่บ่สองมาก,กินมากมั่นเนาะน้องชายเขาบ่อสองให้น้องชายเขาไปปิดเอาไปเก็บเอามากหมั่นมาเนาะเพื่อที่จะเอามากินสมกินสม,มเนาะตอนแรงตอนแรงของมื่อนี้เนาะน้องชายก็ฮะไป เอาสมมักหมันกำลังกำลังยางมาเนะาะบอกสองกับผู้ว่าม,มักมักหมันจะเป็นหน่วยเป็นลักษณะแบบใดเนาะไปตามครับสมน้ำกันเลยเนาะพี่หนองเนาะไปหนองทรายไปเอาไปเก็บเอามักหมันเนาะเบิ่งกันเลยว่าแหบบนองทรายมาหรือบ่เนาะโอ้หูนองทรายมากกำลังพอดีเนาะหนองทรายมาพอดีเลยพอดีหนองทรายไปเอามักหมันเนาะเพื่อที่อยากกินมักหมันแห้งเนาะอยากกินชมนี่ Ủa oh, hô bưng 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 oh, mắc mặn nó này nó Thu con Mắc mặn đó mắc mặn Nhìn nó Ủa oh, luộc nồi xí ngam ngam này nó Mắc mặn nó Cứ chỉ bên ta kín ta xẹp đấy nó mắc mặn Mắc mặn Chỉ bên lắc xa nào bếm nó nồi mắc mặn nó Ủa hạ cả đất mai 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 nó Xong con có xịt kín mốt bó nó ก่อนเอานเฮาต้องไปล่างก่อนเนาะเออแม่เพอได้เก็บมาใหม่แล้วมันมันเปลี่ยนเนาะเอาไปไปล่างไปล่างไปล่างอยู่น้ำน้ำซางเนาะน้ำบอ่อโอเทใส่ใส่โอเลยเนาะโอ้นี่สวยๆงามๆเลยมากนี่เนาะมากมันเนอะมากมันพี่นอ้อง เอาน,น้ำเทลงไปเลยครับผมมัมกมันเนาะนี่หน่วยงามงามพี่น้องเอ้ยเป็นตากินเป็นตาแสบเนาะหน่่ยแบบนี้ก็กินได้เนะาะมักมันเนาะเม่ค่อยสมันได้เนาะกินก็จะมีความเปรี้ยวความสมน่อหนึ่งหรือว่าฝาดฝาดน่อยนึงเนานะกินได้อยู่เนาะนี่งามงามเนาะพี่น้องมักมันเ้อนี่มีทั้งแก่นชุกแก่นแดงแก่นเขียวก็กมีเนาะ <laughs> นี่ จะเป็นแบบนี้เนาะมักมันเนาะมักมันเนี่ยแต่ผสมมักมันเนาะนี่กำลังล่างเนาะกำลังนกไซบอร์ซองเซเนอ์กำลังล่างมักมันเนาะน้ำน้ำล่างกับทักอยู่น้ำบ่อแมนบ่อเนาะแม็นอ๋อตักอยู่น้ำบ่อเพราะเนาะน้ำบ่อเนาะน้ำสางเนาะหลังสองน้ำนอนเห็นเนาะอืมลลางสองน้ำเพื่อ ปองกันเพื่อให้มันสะอาดเนาะล่างให้มันสะอาดแล้วก็ล่างสองนำ้งงนำพ่นเพื่อปองกันให้มันมีความสะอาดเนาะกินก็จะได้ปลอดภัยอ่าเป็นขี้เง็บหอยนะหน้าตาจะเป็นแบบนี้นี่หูงามๆทาม่านผู้ชมปิดตาร้าโซนอมากหมันเนาะนี่เนาะ โอ้เป็นตาแสบเป็นตากินเป็นตาเก็นเป็นตาแซบมากมันของเราโอ้ลายขนาดนี่สีแดงอองตองเนาะสีของมันขคขอนข้างสวยงามสวยงามที่สุดเลยสีของมันจะเป็นสีอ่อนสีแดงสีคือแบบสีแบบธรรมศาสตร์ของมันเนาะ อ้าวบัดนี้เฮาเฮ็ดเฮ็ดจัได๋บัดนี้เอากินเนาะกินดิบเลยเนาะบ่ใส่แจ่วนะกินดิบเลยเพราะว่าบ่2 Channel บ่ได้บ่ได้กะเก๋มแจ่วเนาะบ่ได้เฮ็ดแจ่วเลยพอดีไปให้ไปสวนเนาะไปให้ไปสวนตามาก็บอกน้องายเนาะบอกน้องายทีแรกบอกน้องายทําอิแล้วไปเก็บเอามักมันมาเนาะแล้วพอดีบ่2ก็กลับมาก่อนน้องายเพื่อที่จะกะเกม อัดคลิปแล้วก็เปิดคลิปเนาะเพื่อเอามักมันมาฟ้าไข่ทำผู้ชมและพี่น้องได้เบิ่งได้ส้มน้ำกันมะมันเนาะป้ากินข้าวจีอืมกินข้าวจีเป็นตาเสบโอ้แบบนี้นี่นเสบเลยแหละแบบนี้หน่วยแบบนี้คือว่าแสพเสพเลยเพราะว่ามันชุกดีเนาะลองก่อนเนาะลองกอนมันเนาะเนอะเนอะทำผู้ชมเเพราะว่าถ่ายตอนแรกมันค่อนข้างคือมันมืดหน่อยนึงเนาะเป็นจะได้เสพชม ออกรถบ้านแล้วพี่น้องเนาะ <laughs> ออกรถบ้าน <laughs> สงสัยอาจจะเปรี้ยวหน่อยนึง <laughs> <N i> นี่ของบ่อสองก่จับหน่อยนึงเดี๋ยวบ่อสองลองกินบุงอร่อยมากๆโอ้ส <c oughs> ีมันจะเป็นแบบนี้เนาะสีสีในของมันเนื้อในของมักมันจะเป็นลักษณะแบบนี้โ <c oughs> อ <c oughs> ้ยก็จะเป็นตาแสบ พวกน่ะโมเมนต์สมฟินตาลิกตะเลี้ยวบ่สงสัยกับบบบบสม,ม,สมนะอม,มันจะบ่สมปานนั่นเนาะมันจะบ่สมปานนั่นแต่ปลาซองกินกับคนข้างกินกับสมน้อยนึงแล้วก็อาจจะสมตะลิกตะเลียวน้อยนึงธรรมดาของมันมไปกินอยู่พุ่นเลยเนะาะไปเลย กินมักมันเด้อท่านผู้ชมกินมักมันหนึ่งเาสองแซนวิชกับน้องไก่ไม่มีไก่ละอือก็กินอยู่นี่ก็ได้กินแบบสดๆเลยท่านผู้ชมอันนี้อันนี้อันนี้แบบกินแบบบ่มีจุ้มมีเจียวเพราะว่าเพื่อได้ก้าเกี้ยมเฮ็ดเจียวมาเนาะอันนี้ฮะแขกเพื่อได้ครับเส้นมาแล้วเนาะไก่ตัวนี้มันคุ้นๆนาะพี่น้องเนาะคุ้นเด้อพี่น้องเด้อไก่ตีเนื้อไก่ทีไก่แขกที่เพื่อได้ครับเส้นกับมานาวในไก่ เอากินโอกินโตเฮากินแบบสดๆนี่แหละเพราะว่ามันบ่มีจุ่มมีเจียวเพราะว่าไม่ได้ค้าเกมเฮ็ดเจียวเนาะพี่น้องม,มีเจียวจ้าส้ van, van มกัไก่เป็นหะว,วานหวานกัไก่เป็นส้มก็อดส้มเอาเนาะถ้าอยากกินส้มก็อดหวานสงสัยคืนนี้สิบสิบอักเสบท้องหร <c ười> อกมั้งสงสัยจะเจ็บท้องแล้วมื้อนี้นะ่ะสองคนไอ้หน้องเฮานี่มักมัน โดนแต่สีงามๆทั้งนั้นเลยถ้า,ายทีอยากอยากมากินน้ำแบบสองสเส้นเอากับน้องไซกับมากินได้เด้อมากินได้ทุกมื้อนะพี่น้องเด้อย,ยังมีลายหน่วยอยู่นี่เต็มอัวเต็มซมเลยเต็มอัวฮักกับเก็บไม้ใหม่มาใหม่ๆแบบหน่วยสดๆเลยนี่สดๆเลยท่านผู้ชมโอ้ยยังหน่วยหนึ่งกับแบบสองยังงามยังจับอยู่ เพราะว่าเป็นมัวแต่เป็นตากล่องเนาะมัวแต่เป็นตากล่องแล้วก็กินครื่งนึงย่างเครื่งนึงว่าซั่นมักมันเนาะเดี๋ยวจัดการให้มันหมดหน่วยก่อนอื้อปาอืโอ แสดงบอมีเจียวเนาะบริเวณเจียวบริกามเจียวก็กินเผื่อ, <คน S 1> อเผื่อพี่น้องเนาะกินเผื่อพี่น้องกินแบบสดๆเลยว่ามันรสชาติสมหรือว่าหวานมันเปรี้ยวจะได้เนาะเผื่อกินลองกินให้ hey, ท่านผู้ชมได้เบิ่งได้ชมได้ดูดนํากันมาดูงับน้อยที่หกนี่ นี hmm. hi, ่หน่วยงามงามเป็นตากินอยู ò, ja ่หน่วยงามงามถ้ามันหน่วยที่มันสุกดีก็หน่วยมันอาจจะเป็นสีเข้มเนาะสีเข้มแดงของมันโห่ใจแล้วครับผมนี่หน่วยยังเรียบกว่ามีแต่ว่ากินได้อยู่ประมาณนี้ก็กินได้อยู่ อ้มอามักมันของของเฮามายามตอนแรกนี่ก่ออยากกินสมแห้งก็มากินมักมันก็จับประมาณนี้ก่อนเนาะโอ้ตอนแรงมันนี่ก็แรงมาพอสมควรกินสมยามแรงกินสมกับมักมันเด้อพี่น้องเอ้อืม นองไซกับมดจักกินมดจักหน่อยกับพวกเนาะแต่ว่าปลาซองหัวจ้ำได้อยู่ว่ากินประมาณสามหน่วยสามหน่วยบลาซองจะกินแต่สี่หน่วยเนาะสี่หน่วย,ยเพราะว่ามันมดเสือกว่าแรงมากกินสมบล้วคอยได้หลายนะมันเพราะว่ามันบวกลึกตอนตอนตอนช่วยตอนกลางเว้นเนาะเอ๋อไม่แต่สองไอ้น่องเลยละอันเขาไปเก็บอยู่ตน้นมะแนีงกินบักบอหวานเนาะแต่เขาเด็ดออกมาแล้วเนาะ มันจะส้มไปเนาะอืเพราะว่าตอนที่แรกปิดเอาอยู่ต้นมันในกินกินใหม่ๆตอนมันใหม่เนาะประมาณหน่วยสองซ้ำหน่วยเนาะอาจจะแสบอยู่แต่ว่าเก็บมาลายลายคือปานนี้แล้วก็กลายเป็นสม้มพี่นอ้องส่องไซมันลายเกินแลว้วก็กินมันอิ่มแล้วก็กลายกลายสม้ม <laughs> แต่ถ้ากขาบผสม้สมผูส้มถึงขนาดนั้นเนะาะแต่ว่ามีจุม้มมีเจวก็จ,จะ กินได้ได้หลายเยอะแต่ว่าผมไม่เจอว่ากินน้อยๆเอาเนาะกินพอมันหอมปากหอมคอพอสันเนาะว้า,าก็อนจะประมาณนี้ก่อนเนาะสำหรับเอ่อคลิปคลิปนี้เนาะสำหรับคลิปเอ่อกินสมมักมันตอนแรกเนาะมีแต่สองไอ้น้องเ้าวสองคนเ้านี่แหละอืมก็จะขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนเนาะสำหรับตอนแรกนี่เนาะ ก็บ่มียังหลายบ่มียางมากมายเนาะมีแต่มากินสมตอนแรงกินสมมากหมันเนาะกับนองายในยามตอนแรงถ้ากับลูกให้ลูกสวนมาเนาะไปเมี่ยนต้นใหม่ไปตัดต้นใหม่ยางพาราเนาะเพราะว่ามันช่วงก่อนฟ้าลมฝนตกหลายแล้วมันจัดหนักแล้วตน้นยางพารามันหักเนาะลมทับลงกองเต็มสวนบ่สองกับนองไซเลยไปเก็บเมี่ยน ไปเม่นต้่นยางได้สองมือเลยเนาะสองวันเลยสองวันเต็มเต็มกับพนี้ต้นแรงพอนี้ต้นแรงกลัมมาก็อยากกินสมก็เลยแวะเอามากสมสมมากหมันเนามาก,กินประมาณนี้ก่อนเนาะกันถ้าผู้ได้ที่มักคลิปนี้ก็ฝากฝา,ากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งให้เบาสองซีนเนลได้ด้เพื่อเป็นกำลังใจให้เบาสองซีแน,เนลเป็นการเฮ็ดคลิปต่อไปเรื่อยๆนเนาะเดี๋ยวพอกันคลิปหนาเนาะสำหรับคลิปนี้เบาสองซีนเนลครับน้องชาย ลาท่านผู้ชมไปก่อนสบายดีบายบาย